ที่จะพาเจ้าเดินทางกลับรางนาไทยอีกไม่ช้าไม่นานที่จะถึงพระนครพี่แล้ว
อมรเทพได้พาตัวอลองทิพย์กลับสู่แผ่นดินครับ อีกทางด้านหนึ่งของเจ้าลีซอ ออกตามหากาสลอง
หยุดนะ
ผู้หญิงคนนั้นคืออลองทิพย์แต่หน้าเหมือนกาสลองเหลือเกินครับ
โอ้ย ให้กูร้องมันก็ ทิพหายพูดก็ฟังไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว ใจเย็น
อะไรวะ เจ้าต้องการสิ่งใด
สายตาเขม็น เห็นจุดมองส่งกำสลองคืนมา นางเป็นยอดดวงใจ เธอจะ กลับคืนเบื้องหน้าต่อเนื่อง เจ้าจะเลือกใครข้าจะไม่กังขาแต่ส่งเธอคืนมาคนเมือง
ลีซอเข้าใจผิดว่าอลองทิพย์คือกาสลอง
รอจังหวะกูสั่งนะ
คงไม่สะดวก พวกคนดอยบอกเลยถอย หลีกทาง
ข้าหลีกไม่ได้
มาขวางหน้า ต้องการนางมาขวางหน้า ต้องการนางใครเราจะสั่ง ซึ่งเสื่อง ต้องการนางคิดขวางหน้า ลุงฟ้า พี่ข้า คงเครื่อง
หากแม้ได้จังหวะชิงตัวกาคนลงไปเลย
อ้าวเฮ้
เอาลองทิพย์ระวังด้วยนะ
ลีซอ สุดกระชากลากตัวของอลองทิพย์ไปแล้ว
เอาลองทิพย์ เอาลองทิพย์
เกิดความสับสนกันใหญ่ครับท่านผู้ชม คนไหนคือกาสลองคนไหนคืออลองทิพย์
ปล่อยนะ ปล่อย
ข้าว เอาลองทิพย์ พวกมึง คงรวมหัว กับพวกคนดอย
ช่วยด้วย
หมายใจ แย่งดวงใจกูวันนี้แหละกูอมรเทพจะขอช่วยเหลือคนรักกูไว้
อมรเทพก็เข้าใจผิดครับว่า กาสลองคนนี้ คืออลองทิพย์
ปล่อยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย กูอยู่นี่
ปล่อยนะ
อ้าวเฮ้ย
อารองทิพย์เป็นอะไรหรือเปล่า
ใจนะจ๊ะ
พี่เป็นห่วงเจ้าแทบแย่ แล้วไปเปลี่ยนเนื้อเปลี่ยนเสื้อผ้ามาทำไมเนี่ย
เดี๋ยวก่อนจ้า คือเมื่อกี้ท่านเรียกเราว่าอะไรนะจ๊ะ
ก็อารองทิพย์ไงคู่มั่นของพี่อมรเทพ
ไม่ใช่จ้า ฉันไม่ได้ชื่ออลองทิพย์อะไรนั่น
อ่ะ
จริงๆแล้วฉันชื่อว่ากาสลองจ้า ฉันอยู่หมู่บ้านดอยผีฟ้า
ไม่ใช่อารองทิพย์หรอ
ใช่จ้า
โอ้โหทำไมเหมือนกันมาก
ขอบใจนะจ้าที่ช่วยเอาไว้
ชื่อกาสลอง
ใช่จ้ะ
ไม่เป็นไรหรอกผมก็ต้องช่วยเหลือเป็นธรรมดาแต่ว่าผมเนี่ยตามหาคู่มั่นนั่นก็คืออารองทิพย์แต่ใบหน้าใบตาเหมือนกาสลองมากๆเลย ต้องขอโทษด้วยที่ทักผิด
ไม่เป็นไรจ้าว่าแต่ ฉัน จะกลับบ้านฉันน่ะ
เอาชามก่อน ยังกลับไม่ได้ เดี๋ยวถ้ากลับไปเนี่ยไอ้คนร้ายทั้งสามเนี่ยอาจจะกลับมาได้เอาอย่างนี้นะกาสลองใช่ไหมคะอมรเทพเนี่ยอยากจะให้ช่วยสักหน่อย ในเมื่อตอนนี้อรองทิพย์คู่มั่นของข้าหายไป กาสลองช่วยเป็นอรองทิพย์หน่อยได้ไหม
อุ้ย ให้ไปเป็นอลองทิพย์อะไรนั่นฉันเป็นไม่ได้หรอกฉันไม่เคยเข้าในเมือง
เป็นแค่3 วันเท่านั้นแล้วเดี๋ยวฉันจะให้ทหารตามหาอรองทิพย์จนเจอกาสลองเข้าเมืองเปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าผมไม่เป็นอรองทิพย์3 วันนะช่วยหน่อยไม่งั้นเสด็จพี่เนี่ยว่าแน่เลย
เอาอย่างนี้ก็ได้จ้ะ เพื่อเป็นการตอบแทนที่คุณช่วยเหลือฉันไว้ครั้งนี้ฉันจะช่วยคุณนะ
แค่3 วันเท่านั้น
3 วันนะ
จ้ะ ขอบใจมาก
ก็ได้จ้ะ
งั้นไปด้วยกันนะ
ไปแล้วเหรอ
3 วัน3 วันไป
อมรเทพนั้นตัวถูกตำหนิว่าทำเจ้าสาวหาย จึงพากาสลองไปเป็นตัวแทนของอลองทิพย์ เอาเฮ้
ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ
พบกับน้องออยพิชดารับบทบาทเป็นอลองทิพย์สับเปลี่ยนกับแพรวขวัญ กมล
กับสลอง
คนป่าเถื่อน ฉุดเรามาทำไมเราไปทำอะไรให้ฮะ
จะเป็นอะไรจะใจเย็น
อย่าเข้ามานะ
ก็ข้าไงลีซอนี่ก็เพื่อนเจ้าทุกคนมูเซอร์ชีบาสลิงกโบแล้วก็ทุกคนซาบีด้วย
ฉันไม่รู้จักใครทั้งนั้นแล้วก็หยุดเรียกฉันว่า กาสลองได้แล้วฉันไม่ได้ชื่อกาสลองฉันชื่อว่าอลองทิพย์ ขอร้องแล้วนะปล่อยเราไปเถอะ ที่นี่มันน่ากลัว
ทำไมอะ ไม่อยากอยู่บ้านเราขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าเจ้าจะจากไป
อยากอยู่คงไม่กลับมาหรอกคืนเนี้ย
เดี๋ยวก็หายแล้ว ไม่สบาย
อะไร
แม้เสื้อผ้าเจ้าก็เปลี่ยนไป ทำไมอ่ะทำไมเจ้าไม่อยากอยู่บ้านเราขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็บอกแล้วทำไมไม่ฟังเราไม่ใช่กาสลองไปส่งเราที่เมืองเถอะนะเราอยากกลับเมืองแล้วเราอยู่ที่นี่ไม่ได้
จะส่งได้ยังไงนี่มันบ้านเจ้าอะ
ที่นี่ไม่ใช่บ้านของฉัน ฉันอยากกลับเมืองแล้วขอร้องเธอไปส่งฉันหน่อยเถอะ
กาสลอง เจ้าจับข้าได้ไหมข้าลีซองไอ้กาสลอง
ไม่ รีสอร์ทเนี่ยฉันไม่รู้จักฉันไม่ใช่กาสลองไงเล่า ต้องให้ฉันพูดอีกกี่ครั้ง ฉันไม่ใช่กาสลอง
เจ้าคงจะตกใจสินะ กับเรื่องราวที่เกิดขึ้น มูเซอร์ ไอ้มูเซอร์ มานี่
ไปเถอะ ไปที่รีสอร์ทเนี่ย
ไปสิ
ไปสิ
เร็วๆสิ
โห
ไป
โอ้โห
กูโมโหอยู่เนี่ย
โอ้โหโอ้โหเฮียอะไรเนี่ย
อารมณ์บอกอารมณ์เสียอะไร
เออ
อารมณ์เสียอะไร
โอ้โหโอ้โห เนี่ย
ทุกคนต้องเกรงกลัวเจ้าลีซอครับเพราะเขาเป็นคนเก่ง
ช่วยเราด้วยสิ
ในฐานะที่มึง รู้จักกาสลองดีทุกอย่าง หากแม้เธอไม่เชื่อฉัน ฉันจะให้คนมายืนยันว่าเธอคือกาสลอง ไปดู แล้วยืนยัน กับนางว่านางคือกาสลอง ไปดู ใช่หรือไม่ใช่
อยากกลับแล้วอยากกลับเมืองแล้ว
อ๋อ
เอาอีกแล้ว ให้ดูเฉย ทีบ ทีบ
โอ้โห
โมโห
โอ้เฮียอะไรเนี่ย
บอก
ให้
ใช่ไหม
ทำไมครับ
ใช่ไหม
ทำไมก็
ใช่ไหม
เจ๊
อะไรวะ
ที่บีแปลว่าครับผมครับ
ไปนั่ง
ทำไม
ทำไมคิดว่ารับทราบครับ
เธอคือการสลอง
ฉันไม่ใช่กาสลอง
แม้แต่คนบ้าใบ้ยังจำเธอได้เลย
ขอร้องฉันไม่ใช่กาสลองจริงๆส่งฉันกลับเมืองเถอะนะฉันขอร้องฉันอยากกลับแล้วอะ
พ่อบ้านตาขยีอุตส่าห์ยกเธอให้กับฉัน
ไม่
เธอเป็นดอกไม้แห่งดอยผีฟ้า
ไม่ ไม่
เดี๋ยวมันถีบไปนู่นเลย จะเป็นดอกไม้แห่งดอยผีฟ้า หากแม้เธอคิดจะลืมเลือนบ้านเกิดตัวเอง ฉันต้องใช้ไม้แข็งกับเธอ
ไม่
เธอเข้าใจไหม
ฉันไม่ใช่คนที่นี่
เฮ้ย จู่ๆอะไรมึง เงียบๆเลย
Be quiet.
พวกมึงทุกคนอ่ะ
Be
เอา
อะไร
quiet.
บอกควาย
พวกมึงทุกคนอ่ะ เอามือปิดปากเลย
Hey, เอาไปขึ้นมา Shut up.
Shut up.
กูก็ไม่เคยเจอลิเกใบ้ตัวไหนแม่งพูดภาษาอังกฤษ
มึงไม่เคยเจอกูไม่เคยไปมาเหมือนกัน
หากแม้เธอไม่ยอมรับฉันใช้ไม้แข็งกับเธอ
โอ๊ย
มาดิ
โอ๊ย โอ๊ย จะทำอะไรนะอย่าทำอะไรฉันเลยนะฉันกลัวแล้ว
นั่นไง
ฉันขอร้องอย่าทำอะไรฉันเลย
นี่คือการลงโทษ กับคนที่จะลืมบ้านเกิดเมืองนอนเช่นเธอ ฉันจะเคี่ยนจะตีเธอ จนกว่าเธอจะจำได้จนกว่าเธอจะยอมรับว่าเธอคือกาสลอง
อย่าทำฉันเลย ฉันไม่ใช่กาสลอง อย่าทำฉันเลยนะ
ยอมรับมาสิ อย่าทิ้งบ้านเรา
ฉันไม่ใช่กาสลองฉันจะพูดอีกกี่ครั้งอะโอ๊ย
พี่ลิโซผมขอที ขอบคุณครับ
ยอมรับมาสิ ว่าเธอคือกาสลอง ยอมรับมา
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยตีแรงด้วย
ยอมรับมา
รีซอ
โอ๊ย
ยอมรับมา
ขอทีเถอะนะ
อะไรเล่า
ไม่ใช่โอ้ย
ไป
หูดับเลย
ช่วยด้วย โอ๊ยโอ๊ย
ยอมรับมา
ตีทำไมอ่ะ
ยอมรับมา
โทรตามกูทำไมวะ
ยังไม่ทันได้พูดอะไรเลย
โอ้โห
ช่วยด้วย
บอกชื่อมา แล้วฉันจะยอมหยุดตีเธอเธอคือกาสลองใช่ไหม
ฉันบอกอีกกี่ครั้ง ว่าฉันคืออลองทิพย์ไม่ใช่กาสลอง
เอา ได้ ไอ้มูซา
เธอ
มานี่
โอ๊ย
รีซอเรียก
ช่วยด้วย
ไป
ไอ้หอยเดี๋ยวก็โดนกันหมดไป
ไปดิ
ไอ้เหี้ย ไอ้หูไอ้วัวหูไอ้เกี่ยวเนี่ย กูคนเดียวไป ไอ้
เคี่ยนเค้นความจริงจากนาง
ไม่เอา
อย่าทำไม่ทำอย่าทำไม่ทำ
ไม่เอา ไม่เอา
ดื้อซะ
เอาบอกพี่บอกอะไร
นี่คำสั่งจากกู
โอ้ยอะไร
อะไรนะ
โอ้ย
คำสั่งจากกู
โอ้ยเอา
กูจะให้มึงตี
โอเค
ตี
นี่ไง
อ้าว
ไม่ตีกันก็ร้อง
ตีนี่
เอา
ไอ้เวรตี มองหน้าตาเลย
อย่าทำฉันเลยนะ
เฮ้
ตี
ฉันไม่ใช่กาสลองจริงๆฉันไม่ใช่กาสลอง
เอา
ฉันไม่ใช่กาสลอง
ครับ
ชาร์จอัพ บอกชาร์จอัพ
แต่ฉันไม่ใช่กาสลอง
ผู้ชาย
ควาย
แต่ฉันคืออลองเทียมนะ
โอ้โห
โอ๊ย เจ็บแล้วฉันกลัวแล้วโอ๊ย
ยอมรับมา ยอมรับมาสิ ยอมรับมาสิยอมรับมา
กูบอกแล้วอย่าไปทำมัน
ใครตีกู
เปล่าครับ
มึงตีกูเหรอ
ไม่มีไม้ครับ
ตีกูเหรอ
อะไรจ้าเราไม่ได้ทำ
มึงรู้เปล่า
ช่วยด้วยโอ๊ยเจ็บ
มึงตีกูหรือเปล่า
อืม
ยอมรับง่ายๆนะ
เฮ้ปะปะ
เห็นปะปะ
อะไรนะ
เห็นปะปะ
เห็นปะปะ
เอาไป
มา
โอเค
เอาไม้มา
หลังร่วง
เอาตังไป มึงเอามาตี นู้น ยอมรับมาว่าเธอคือกาสลอง
จะให้ฉันพูดดีๆ
อย่าลืมบ้านเราสิกาสลอง
ตีได้เลยใช่ไหมครับ
ฉันพูดความจริงแล้ว
ตี ยอมรับมา
โอ๊ย
ยอมรับมา
ไม่
ยอมรับมา
โอ๊ยก็บอกไม่ใช่การสลองไงเล่า
ยอมรับมาสิ ยอมรับมายอมรับมายอม ไอ้เติ้ล มานี่ มานี่มานี่ ทำกูเหรอ โอ้โห
ช่วยด้วย
โอ้ยกูช่วยตัวเองไม่ได้ไม่ช่วย
ไป ไปสิ
เจ็บแล้ว ไม่น่าโทรตามให้กลับมาโรตีเลยอ่ะ
พอจะเล่นเรื่องนี้ไงเลยโทรตามกลับมา
ใช่ดิเดี๋ยวนี้ไม่รักหนูแล้วนี่
เงียบเงียบ
ตีเลยตีให้ตายไปเลย
เดี๋ยว
ตีให้ตายไปเลย
เฮ้ย
มึงจะร้องเพลงกูทำไมเนี่ย ชอบเหรอเพลงเนี้ย
ฉันขอร้องฉันพูดความจริงแล้ว
ถ้าเธอไม่ยอมรับ เอา ดูซิว่าเธอใจแข็งได้อีกนานสักเท่าไหร่
ได้โปรดเถิด
ไอ้ชีบา ไอ้เจ้าในกระโปรง รับคำสั่งและเร่งปฏิบัติตาม นำกาสลอง
ซอ
ไปขังที่กระท่อมชายดอย
ขอร้อง
ให้เธอกินน้ำข้าว เพื่อประทังชีวิต หากแม้เธอหิวน้ำ ให้ใช้กระป๋องนมข้น เจาะหัว เพียงแค่รูเดียว และลงไปข้างล่าง ให้น้ำไหลมาตามเส้นได้ เพื่อให้เธอกิน ฉันจะดูสิว่าเธอจะใจแข็งได้สักเพียงใด จับตัวนางไป และมึงไอ้มูซา
ซอ พี่ขอโทษนะ
เป็นเวรยามดูแล
กาสลอง
อาบน้ำตานองหน้าอะลองทิพย์
พี่ขอโทษนะกาสลอง
เป็นเวรหรือกรรมของเธอ ต้องมาเจออะไรแบบนี้ครับ สับสนกันไปมาแต่อย่าเพิ่งงงนะครับ มาย้อนกลับมาทางด้านสกลบวร อมรเทพได้พาตัวกาสลอง
อยู่ข้างหน้าบนเทพ
อลองทิพย์ตัวปลอมครับมาหา
นี่
ผู้เป็นราชบิดา
แล้ว เข้าไปต้องพูดอะไรบ้างอ่ะ
พูดตามพี่แล้วกันแต่ว่าแค่อย่าโดดเด็ดขาดว่า กาสลองต้องใช้ชื่ออลองทิพย์
อลองทิพย์เพคะ
ใช่นี่แหละถ้าเสด็จพี่ของพี่อมรเทพถาม ว่าชื่ออะไร
อลองทิพย์เพคะ
สุดยอดเก่งมาก
ไม่ได้อ่ะ
3 วันเท่านั้น
3 วัน
3 วันพอ3 วันปุ๊บกลับเลย
ก็ได้เพคะ
พร้อมไหม
พร้อมไหมคะ
เข้าไป
ขอบคุณรางวัลที่ให้กับลุงโจ้นะครับคนที่9ขอให้คนที่ให้ จงก้าวหน้าตลอดไปเช่นกับคนที่รับครับ
สาธุ
หมอเทพมาแล้ว
อมรเทพ
เสด็จพี่ทั้งสองด้วยพระเจ้าค่ะ
เป็นอย่างไรบ้าง หลังจากที่พี่ได้รับชัยชนะกลับมาเห็นว่าเจ้าล่าช้านะ
คือว่า
ขอน้องโฟมารับรางวัลเลขที่8ด้วยครับ
ขอบคุณพี่ตั้มด้วยนะครับ
ตามเลข9มา
รอสัก
แต่เราก็นึกว่าของใคร
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับให้กับศิลปินทีมงานนะครับก็
คนนี้ใคร
คนนี้เหรอ กามเทพแห่งบ้านบารมี
แว
เสด็จพี่รอสักครู่นะพุทธเจ้าค่ะ
ไปไหนเองล่ะพระน้อง
เอาไปไหนอีกแล้ว
ไปรับรางวัลพุทธเจ้าค่ะ
เดินไปสวนสนามเลย
ไม่เจรจากับพี่สักที เป็นยังไงบ้าง
หม่อมฉันเหรอเพคะ
อยู่ในวังหลวงเจ้าเหงาหรือไม่
หม่อมฉันกินไม่หยุดเลยช่พี่ ต้องไปตรวจตัวเองหน่อยแล้วเนี่ย
เสด็จพี่ ด้วยคู่มั่นของก้าวหม่อมชั้นนั่นก็คืออรองทิพย์ก้าวหม่อมชั้นนำจากเวียงจันทร์มาถึงรานาไทยแล้วพุทธเจ้าค่ะ
วันนั้นพี่มองหน้าค่าตาไม่ค่อยถนัด ไหนลองแนะนำให้พี่อย่างเป็นทางการอีกทีสิ
อรองทิพย์อยู่ทางนี้พุทธเจ้าค่ะ
หม่อมฉันอลองทิพย์ ถวายบังคมด้วยเพคะ
อมรเทพ
พุทธเจ้าค่ะ
พี่โตพอหรือยัง พี่เป็นผู้ใหญ่มากพอหรือไม่ หรือว่าในสายตาของพระอนุชาของพี่ คงจะเห็นพี่เป็นเด็กหรือมั้ง
เสด็จพี่
อมรเทพ พี่ให้เจ้าเจรจากับพี่อีกทีหนึ่ง พระผู้มั่นเจ้า อยู่ที่ไหน นางคนนี้ชื่ออะไร
นางคนนี้คือคู่มั่นของข้าหม่อมฉัน ให้นามว่าอารมณ์ทิพย์พุทธเจ้าค่ะ
พระผู้มั่นเจ้าชื่อว่าอะไร
อารมณ์ทิพย์พุทธเจ้าค่ะ
แต่หญิงคนนี้ไม่ใช่ เจ้าตบตาใครนะตบได้ แต่กับพี่หาใช่ไหม พี่จะไม่เจรจากับเจ้าให้มากความนะอมรเทพ ทุกคนฟังคำ
เฮ้ยค่ะ
ถ้าแม้นพระอนุชายังยืนกราน ว่าหญิงผู้นี้ คืออลองทิพย์ ได้ ข้าจะถือว่าหลอกข้า เร่งถอดยศถาบรรดาศักดิ์ของอมรเทพให้เป็นยศถา แค่เพียงคนธรรมดา แล้วสั่งราชบัตร จิกลาหัวนางหญิงผู้นี้ไปตัดหัวเสียประจาน
เฮ้ย
บัดเดี๋ยวนี้
ช้าก่อนเถอะเพคะ ถ้าหากว่าจะฆ่าหม่อมฉัน หม่อมฉันหาได้เกรงกลัวต่อความตายไม่ ถูกแล้วเพคะ พระองค์ท่านมองไม่ผิด หม่อมฉันไม่ใช่อลองทิพย์ แต่แท้ที่จริงแล้ว หม่อมฉัน คือกาสลอง สาวกะเหรี่ยงที่อยู่บนหมู่บ้านดอยผีฟ้า พระองค์เพคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุผล ที่พระองค์ท่านอมรเทพทำลงไป หาได้มีอะไรเคลือบแฝงไม่ เพียงแค่ ระหว่างทาง พระองค์ท่านอมรเทพได้ช่วยเหลือหม่อมฉันเอาไว้ จากภัยอันตราย และครั้งนี้ หม่อมฉันกาสลอง ก็แค่อยากตอบแทน ในสิ่งที่พระองค์ท่านอมรเทพได้ช่วยเหลือหม่อมฉันเอาไว้ก็เท่านั้น ถ้าหากว่าพระองค์จะฆ่า ก็เชิญฆ่าหม่อมฉันเถอะเพคะ
เอาละเอาละ แม่หญิงน้อยกาสะลอง ข้านับถือน้ำใจของแม่นางยิ่งนัก ที่คิดจะช่วยน้องชายของข้า แต่อมรเทพ
พระเจ้าค่ะเสด็จพี่
แค่พระคู่มั่นของเจ้า เพียงแค่คนเดียว เจ้ายังดูแลไม่ได้ นับประสาอะไรกับประชาชนเจ้าจะดูแลต่อไปได้
ด้วยระหว่างทางเกิดเรื่อง อรองทิพย์ถูกชิงตัวไป แต่ก้าวหม่อมฉันเจอกาสะลอง ที่ใบหน้าค่าตาเหมือนกับอรองทิพย์ ก็หมายใจ นำกลับสู่เมืองเกรงเสด็จพี่จะว่าก้าวหม่อมฉันก็เท่านั้นเจ้าค่ะ
แค่จะบอกความจริงพี่จะไม่ถือโทษโกรธเจ้า แต่ศึกระหว่างสองแผ่นดินจะเกิดขึ้นไม่ได้ แม่กาสลอง
เพคะ
ก็ขอให้แม่นาง จงช่วยผืนแผ่นดินของข้าต่อไป ช่วยสวมบทบาท เป็นองค์หญิงอลองทิพย์ รอความจริงปรากฏถ้าแม้พระคู่มั่นอลองทิพย์ตัวจริงมาเมื่อใด ข้าจะส่งเจ้า กลับสู่ถิ่นบ้านเกิดทุกคนเข้าพัก
พระองค์เพคะ เห็นไหม ว่าพระองค์น่ะเกือบตายแล้วทำไมคนเมืองมีแต่คนเรื่องมากมีแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้หมดฉันอยากกลับบ้านแล้วอะ
ใจเย็นก่อนเอาอย่างนี้เดี๋ยวเข้าพักที่ตำหนักฉันนะ พักผ่อนให้สบายใจก่อนแล้วเดี๋ยวจะรีบตามหารองทิพย์เธอจะได้กลับดอยผีฟ้าสัญญาว่า3 วัน
3 วัน
3 วัน
3 วันอีกแล้ว ก็ได้ไหมคะ
พักเถิด
ถ้ายังหาตัวอาลองทิพย์ตัวจริงไม่ได้ ก็ให้การสลองเป็นแทนไปก่อน ณที่นี้คือชายป่า กระท่อม ของบนดอยผีฟ้า